สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า ยังนึ่งข้าวอยู่พี่น้องเอ้ยไปตลาดมา ไปตลาดมาไป ซื้อเครื่องซื้อมะฮุ่งนี่ หุ่งกันน้อยๆ ไปซื้อ อันอยู่อันกินพี่น้องเอ้ย กินนายพี่น้องนี่เสียขี้แล้วนี่ ใส่แกงหน่อไม้ นาย อุ้ย อันนี้ยำหนังนะกินข้าวตอนเช้าอัน โอ้กล้องเอาก็มา นี่หน่อไม้เอาสิมาปอกหน่อไม้เฮ็ดแกงหน่อไม้กิน สะท้อนแสงบ่พี่น้องโอ้ยจักสิตั้งทางใดกล้องนะกะ ว่าสะท้อนแสงมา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  สี่เนาะ ถอยออกมา ต้องมาบัวเห็นหน่อไม้ซะ ลูกคนเห็นรถแมคโครมันดีใจ ลูกชายคน หน่อไม้พี่น้อง น่าจะเป็นหน่อไม้ซุ่งเนาะพี่น้องนะ ปอกแกงนึ่งข้าวไปนำ แกงสวย แกงแซ่บๆ คมมาอ่อนพี่น้อง โดย รถโคบ่ลูกลูกเห็นรถโคบ่ อืม อ่ะอย่าไปลิ้นไก่เด้อลูกเด้อยานขโมยเด้อลูกเด้อ
รถโทจะทิ้ง
โอ้รถโคตักหิน ไปดิป้าลุงนะลูก
กินให้
ทูจ้าก่อนทูจ้าก่อน
กินให้นะ
กินไข่ข้าวยังบ่สุกลูก
กินให้
ไปเอาข้าวน้ำเท่าไป ไอ้ขอข้าวน้ำเท่าเด้อเงินไป
กินให้นะ กินให้นะ
ลูกก็อยากเข้าแล้วบะ
กินให้นะ
ไปเอาข้าวน้ำเท่าก่อนไป
กินข้าวนะ
อ๋อ
กิน
หัวมีแต่ขี้ฝุ่น
ข้าวนะ
ไปไปไม่ไปเอาข้าวอันนั้นให้ก่อน ไปเอาข้าวให้ก่อนพี่น้องอยากเข้าแล้วถามกินข้าวแล้วจะกินไข่เหรอ ประมาณเจ็ดโมงปลายนะพี่น้องเนาะ ไปตลาดหากนึ่งข้าวอุ่นข้าวเนาะฉะนั้นก็สุกแล้วเอ้ย บัดเพิ่นย่างได้เวลาเฮาป้อนน่ะเพิ่นบ่กินข้าวฮะ เด็กน้อยพี่น้อง กินก็เพื่อแห้งสิได้กินอ้อยบ่แม่นง่ายๆกินข้าว ข้าวก็น้อยเดียวเนาะอุ่นข้าวเย็น สุกไวอยู่ งามได้พี่น้องหน่อไม้เนี่ย กาบบาง เพราะว่าเขาจะซ่อมเนี่ยแหละนะ เดี๋ยวสิมาแกงแซ่บๆพี่น้อง แกงใส่อัน เห็ด เห็ดนางฟ้ากับกระดูกหมูหน่อยนึง กระดูกหมูกับ ใส่เห็ดใส่ จีนาย คนไทยห้องจิ้งหรีด คนลาวเรียก จีนาย จีนาย คนไทยเรียกจิ้งหรีด จิ้งหรีดธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เลี้ยงเด้อเออกินนั่นแหละลูกกินนม บ่แม่นจิ้งหรีดเลี้ยงเด้อคนไทยแล้วเขาสิเลี้ยงเนาะแม่นจิ้งหรีดอัน ตัวตัวดำๆนะตัวใหญ่ๆตัวดำๆนะตัวนี้มันธรรมชาติพี่น้อง ตัวมันก็น้อย ถ้าน้องต้อยไปก้านก็ได้อยู่พี่น้องในก้านในนานี่ มันบ่มีเวลาไปยากลูก อยากไปอยู่ ไปก้านนะ อีกค่ำแล้วก็บ่มีหมู่ไปบ่ได้ไป ไปผู้เดียวพยานนะพี่น้องกลางค่ำกลางคืนไปก็ไปบ่ไกลดอกในนาตัวเองนี่แหละ ย้านได้ไปผู้เดียวก็ ให้ผัวไปการให้กินก็แล้วซะบ่ได้กินน้ำบ่ได้การ เออการกบการเครียดยามกบเครียดเออได้กินน้ำอยู่ ลูกการอยู่นั่นนะ ให้การแนวแม่ง กินนอกกินหน้านี่แล้วบ่ได้กินน้ำ ซื้อเอา ไปเฮ็ดเวียกล่ะ อยู่แต่สองแม่ลูกนี่แหละ บายดีป้าลุงก่อนบายดีป้าลุงก่อนทูจ้าก่อนทูจ้าก่อน ทูจ้าก่อนลูก ทูจ้าให้ได้ไหน ทูจ้าทูจ้า เออเอาไปเอาไปลิ้นซะเอาไปซะ ไปซะเอาไปนั่งอยู่พุ่นเด้อไปลิ้นซะเอาไป เอาไป บังกล้องไอ้แม่
นี่แม่
อืม
นี่แม่
เอาลิ้นจะซื้อเด้อลูกอย่าแกะเด้อ เอาลิ้นจะซื้อเด้อมันเผ็ดได้ลูกกินบ่ได้ได้นะแล้วแม่ทอดไข่ให้กิน แล้วไก่นี่ลูก แล้วแล้วพี่น้องปอกหน่อไม้นี่ หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย สุ่มซาวพันเลยพี่น้องเอ้ยนี่ ซาวพันกีบ ยาว สิมาแกงกินตอนสวยเด้อพี่น้องเด้อแกงเส้นจีนาย ใส่อัน ไข่มดแดงเนาะพี่น้องเดี๋ยวจะไปเลาะเบิ่งไข่มดแดงเรียบ เรียบแถวหน้านะจะได้บ่ แกงใส่หลายอย่างแซ่บๆ สวย มื้อนี้เป็นสีหนาวๆเด้อพี่น้อง สีหนาวๆอากาศมัน วานนี่เป็นฮ้อนมื้อนี้ผัดสีหนาวๆ อากาศบ่ปกติพี่น้องเอ้ย ไก่บ่อ้ายนี่ดื้อได้ไก่บ่อ้ายนี่ หนังท้องล้วนๆนะเนี่ย เป็นหยังเป็นหยัง
ตก
ตกแล้วเฮ็ดเอง เฮ็ดเองลูกก็ตกเลย น้องเป็นตาแซ่บเด้อพี่น้องแบบนี้
ให้ชิม
จักแล้วก็สิมาต้ม อ่อนนั่นทำไม ง่ายห้วยห้วยอย่าปะดังไปเบิ่งเท่าไป ใช้เท่าอยู่ไส
เกินเรา
ไปไปเบิ่งเท่าไป เท่าเอ้ยนี่ เท่าเอ้ยนี่ แกงหน่อไม้แล้วจะห้องแม่น้องต้อยมากินน้ำ แกงหน่อไม้ เราบ่อยากเข้าคลิปนำแต่พี่น้องเลยนี่
ตั้ม ตั้ม ปัด ปัด ปัด
จักหน่อยแล้วก็บ่คัก เป็นแบบคลุกโคลนแซ่บ แบบนี้ก็แล้วเลยพี่น้องเอ้ยนี่ เดี๋ยวไปท่าเบิ่งตอนแกงเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวต้อยคนเดิมคลิปนี้ก็สบายดี